นอัพเวลกระบอกถัดไปนะครับผมเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Woodpecker แน่นอนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่า GM จะเอาอะไรเข้ามาก่อนนะครับผมแต่รู้สึกว่าแบบสกิน Woodpecker อัพเวลนี้นะผมเป็นอะไรที่แบบโคตรสวยเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่แบบอยากได้นะครับผมก็รอเลยนะผมในส่วนของสกิน Woodpecker อัพเวลนะครับไม่แน่ใจว่าเวล7หรือเวลอะไรนะอ๋อเวล7นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ขอ50ไลค์นะผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go ขอแนะนำเพจ Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire และมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมผ่าน UID หรือเติมผ่าน ID Password สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับ ต้องเพจ Cookie Land Shop โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ exdgamer นะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จะพาไปดูในส่วนของปืนอัพเวลกระบอกใหม่นะครับ ก็คือ Woodpecker นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มีข่าวแว่วๆเข้ามาแล้วนะครับ ว่าจะมีสกิน Woodpecker นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนนะผมในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับ แต่คือแบบสวยจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้พี่จะพาไปดูนะครับ เป็นในส่วนของปืน Woodpecker เวล7นะครับ ที่แบบพร้อมกับท่าทางเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับพร้อมกับเซตเดียวกันนะเป็นเซตอะไรต่างๆแบบเยอะแยะไปหมดนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับผมตอนนี้ก็มีในส่วนของปืนอัพเวลกี่กระบอกแล้วขอดูก่อน1 2 3 4อ่ะไอหมัดเขาไม่เกี่ยวนะหมัดเขาไม่นับแล้วกันนะผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16กระบอกนะครับตอนนี้คือมีทั้งหมด16กระบอกนะครับถ้าหมัดด้วยก็เป็น1อัน1หมัดกับ16ใช่ปะ16เลยนะอุ้ยเยอะจัดอะชิ้นแรกก็เป็นในส่วนของกอซ่านะครับกอซ่าพี่ก็แค่เวล1นะครับผมส่วน MP40 นะครับอันนี้ก็เป็น MP40 เวลอัพ8อัพเวล8นะเนี้ยแล้วก็ชิ้นถัดมาก็เป็นในส่วนของM1014 หรือว่าซองยาวนะครับอันนี้ก็เวล8เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทอมสันนะครับทอมสันเวล7ในส่วนของ AN94 เวล7นะครับหมัดเวล5นะครับแล้วก็ M4A1 ก็เวล7นะครับแต่คือพี่อัพเพียงแค่เวล4นะแต่คือมันตันเวล5นะครับส่วนซองควงนะผมหรือว่า M1887 นะครับพี่อัพถึงเวล5แล้วก็มันอัพสูงสุดเวล7นะครับส่วน MP40 นะครับมันอัพถึงเวล7แต่ตอนนี้พี่อัพเพียงแค่เวล5นะครับส่วนฟาร์มัสก็พี่อัพถึงเวล5นะครับยังไม่อัพถึงเวล7เนาะแต่มันตันถึงเวล7ส่วน UMP ก็เวล7นะครับผม XM8 เวล7นะครับ M1014 นะครับเป็นเวล7นะครับผมส่วน MP40 ก็บอกคอปรานะครับบอกแบบแรกๆนะผมก็เวล7นะครับผมส่วนซากาก็เวล7นะครับ AK ก็เวล7นะครับ UMP นี่ก็เป็น UMP สายฟรีนะครับนี่เวล4นะครับแล้วก็กระบอกถัดไปนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาก็คือจะเป็นในส่วนของ Woodpecker นะครับผมใครที่อยากได้ในส่วนของกระบอกนี้นะครับเดี๋ยวรอเลยนะครับผม Woodpecker ตอนนี้มีทั้งหมดสกินขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง Woodpecker มันจะอยู่ในส่วนของปืนไหนวะแป๊บนึงนี่นะครับผมเป็น one shot นะครับตอนนี้พี่มีอยู่ทั้งหมด10 skin นะครับนี่ skin นี้คือ skin เดียวกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่สถานะนะครับน่าจะเป็น EVO มั้งถ้าจะไม่ผิด ก็ที่เหลือก็เป็น skin แบบมาลองกองแกงเนาะ skin ที่พี่ใช้อยู่ก็เป็นในส่วนของอัตราการยิง2นะครับเพิ่ม magazine นะครับผมเพิ่มแม็กกระสุนจะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับไม่มีผลอย่าง แล้วก็กระบอกนี้ก็เป็น damage 2นะครับแม่นยำ2นะครับแม่นยำ1แล้วก็ลด magazine นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของระยะ2นะครับเจาะเกราะ1นะครับลดความเร็ว reload นะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนแม็ก reload ไว้ได้นะครับผมส่วนกระบอกนี้เราสามารถเพิ่ม magazine แม็กกระสุนเยอะได้นะครับผมส่วนนี้ก็ไม่มีผลนะครับผมยังไงเราก็ไม่เคลื่อนที่ในขณะถือปืนอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสามกระบอกนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับผมแต่ส่วนมากที่เขานิยมกันก็เป็นอัตราการยิงนะครับผม magazine ยิ่งเราแบบเพิ่ม magazine แล้วก็เราไปใส่กระบอกใส่ แม็กเพิ่มหรือว่าแม็กส่วนมากถ้าเพิ่ม magazine แล้วเขาจะไม่ใส่แม็กเพิ่มเนาะไม่ใส่แม็กเพิ่มกระสุนแต่เขาจะไปใส่เป็นในส่วนของ แม็ก เปลี่ยนแม็กไวนะครับ สองแบบแล้วแต่น้องๆนะครับนี่ก็จะมานี้นะในส่วนของ magazine และในส่วนของ Woodpecker นะผม Woodpecker เทวดาประทานเท่ชื่ออย่างเท่เลยเดี๋ยวพี่จะพาดูในส่วนของWoodpecker อัพเวลนะครับผมแต่คือยังไม่เข้ามาในไทยนะครับแต่คือแบบรู้สึกว่าแบบสวยจังเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาดูแล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันไปอันนี้ก็มาในรูปแบบตู้สุ่มใยแมงมุมนะครับนี่ก็มีให้กันทั้งหมดFAMAS นะครับแล้วก็ UMP แล้วก็มีทอมสันนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ก็คือ Woodpecker นะครับผมนี่รู้สึกว่าแบบสวยจัดเลยนะครับสำหรับ skin Woodpecker เวอร์7นี้นะครับผม ใครชอบบ้างอะ แต่ส่วนมากมันจะมาในรูปแบบตู้สุ่ม8ทีนะครับผมถ้ามาในรูปแบบนี้คือต้อง skin ที่มีและนะครับ อันนี้พี่ก็มาจากคลิปนอกนะผมต้องนี่มีลายน้ำอยู่ก็ลองไป search กันดูนะครับผม สวยนะ skin Woodpecker นี้นะผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์นะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นคอสไอ้ UMP นะครับ UMP มีและอันนี้เซิร์ฟไทยมีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของน่าจะเป็นเซตเดียวกันนะครับผมเป็นในส่วนของเสือนะผมไอ้วอเสือนะครับ ที่ใบวอเสือ บางคนก็ชอบเนาะส่วนพี่ไอ้พวกนี้ถ้ามาในเซตเดียวกันส่วนมากมันจะแจกฟรีนะครับถ้ามันมีลวดลายอะไรพวกนี้มันเอามาแบบแค่แจกฟรีกระเป๋าแบบนี้ก็น่าจะแบบแจกฟรีหรือว่าอยู่ในกล่องสุ่ม8ทีนั่นแหละนะครับผม มันน่าจะไม่เกินไปกว่านั้นแหละนะผมแต่สวยนะเป็นเสือดาวเสือดำเสืออะไรก็ไม่รู้นี่ก็น่าจะเป็นกล่องศพนะครับมีเอฟเฟกต์มงกุฎคล้ายๆกับกระบอกเลยนะผมบนกระบอกปืนอะ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่าเวล7นะครับผมเมื่อเราอัพสูงสุดถึงเวล7นะครับผมมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของท่านะครับ เท่ป่ะคุณดู นี่ก็เป็นในส่วนของตัวปืนนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด1ถึง7เวลนะครับแล้วแต่น้องๆนะครับผมจะอัพถึงเวลไหนนะครับผมความสวยก็จะอัพตามเวลนะครับเดี๋ยวยังไงพี่จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างผมสำหรับกิจกรรม Woodpecker นะครับผมมันน่าจะมาในรูปแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับผมถ้ามาในรูปแบบนี้คือแบบรู้สึกว่า มันน่าจะหมดเยอะอยู่เหมือนกันนะมีทั้งหมดเยอะหรือว่าหมดน้อยนะครับผมอยู่ที่ดวงน้องๆนะครับนี่มาแบบนี้นะครับผมนี่ เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากถ้าเป็น skin ใหม่มันน่าจะมาในรูปแบบ ตู้แบบนี้นะครับผมหรือว่าตู้แบบนี้ส่วนมากจะมาตู้แบบนี้นะครับ หมดประมาณ 1,500 กว่าเพชรนะครับแต่คือถ้ามาแบบนี้มันน่าจะแบบ skin ปืนที่แบบมีแล้วนะครับผมมันเลยเอามาแบบรวมๆกันแบบนี้ส่วนถ้าเป็น skin ปืนใหม่นะครับผมมันน่าจะมาในรูปแบบนี้ มากกว่านะผม8ทีการตี 1,500 เพชรแต่คือถ้าไป สุ่มจริงๆอ่ะมันน่าจะหมดเยอะกว่านั้นนะถ้าแบบไปสุ่มเป็นไอ้นี่พวกนี้นะหมดเยอะกว่านั้นในส่วนของโทเค็นแบบนี้นะครับผมใครที่ยังไม่สุ่มไม่เติมนะผมก็ลองไปสุ่มเติมกันดูนะแล้วก็น้องๆคนไหนที่แบบได้ใน 1,450 เพชรแล้วก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมส่วนพี่ก็ยังไม่ได้เลยนะผมบางคนหมดไปเป็นหมื่นเพชรนะครับผมยังไม่ได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า GM ได้เอาใส่เข้ามาหรือเปล่านะแต่มันใส่แหละน่าจะ rate แบบ 0.1 หรือว่า 2 แบบนี้นะผมไม่แน่ใจเนาะ โอเคไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสิบ๊ายบายครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะผมไปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ